นี่ คนดูยายเฮ็ดเองแซ่บเลยบ่นี่
โอ้ย
พริกน้ำปลาหวานปลายางเบิ่งยายส่งสิเป็นเม่นทุกคน
อืม
<laughs> ยายส่งสิเป็นเม่นถ้ายายไปหากินของเปรี้ยวกันส่งสิเป็นเม่นบ่อุ้ยหัวเราะไป ไปหาแนวกินก่อนเพราะว่าเราเร่งได้มือนั้นเราเร่งคัก
Make die ne, doch eng, ne?
มามาคุณยายเดินตามมาใส่ไปใส่ฮะบ่แม่นเออนี่
ดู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 
นี่เอามาหาเบิ่งเอาหน่วยใดเอานางลงนางลงนี่แหละเอาอ่ะ
เอาลูกนี่บ่แม่
ฮะเออนั่นแหละยายเออนี่ลูกนั่นมาตะกอนเด้อ่ะเอาตัดหน่วยหนึ่งขึ้นหน่วยหนึ่งตกวะเอาว่าไปยังเอาพายายตัดมามากินบางนี่เอานี่นั่งมองนี่ทุกคนอ่านี่เอาลงสิเอาเอาเลยยายโอ้ยบอกมาละอยากกำลังกินเท่านี้เนาะแม่เนาะนี่เบิ่งเด้อทุกคนนี่ซ้ำเนี่ยกำลังกินเลยอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นหน่วยกำลังแสบอ่ะจับนี่ย้ำมานี่ย้ำมาไกลๆต้นบกม่วงดูนี่เอามาเอาคุยบุ้ยเข้มข้นคักเฮ็ดมือนั่นเคี่ยวไว้ทาเลยนะเนี่ยป๊าดทรงผมคือตั้งดีที่คนสิเป็นเม่น
เอา ฮึ
อุ้ยขนลุกแม่มึงดูอยากกินอ่ะนี่นี่เด้อทุกคนนี่เบิ่งคุยจังสิเลยยายนี่อืมอร่อยมากอืมแซ่บอืมไปย่างหายายเฮาเอาหน่วยเป็นตะกินย่างไปอีกย่างไปอีกอืมกำลังแซ่บแหมผู้ใดบ่กินนี่คือแบบว่าฟังทั้งปุ่นกับมีเด้อหน่วยใดก็ได้ได้ตามหลักอืมโอ้ยยายยายมาของสูงอืมอ้าวอืมแซ่บแซ่บแห้งทุกคนอืมพาผู้เฒ่ามาหากิน นี่เบิ่ง เอาน้ำมานำเพราะว่ามันมีอย่างนิดนึงบักม่วงหน่อยเนาะ ฟังนี่ก็มีอืมเป็นตะกินให้ เดี๋ยวทาพี่อ่ำมาพี่อ่ำก็น้องนี่ทั้งส่งสิอยากกินนะแม่เนาะเอา เนี่ยเบิ่ง
เอาว่าง
อ่ะ อ่ะยาย เบย แซ่บแล้วก็บ่เผ็ดเนาะ กำลังดีเลยอะ อืมซูมไกลๆทุกคนนี่คุยจังซี่เด้อเอาเข้ามาใกล้กล้องนี่ เอาเอา บ่ทันได้กินข้าวเด้อทุกคน อยากของเปรี้ยวซะก่อนนี่ มันแซ่บอ่ะนี่ นี่เบิ่ง อืม แซ่บให้ อืมหาอีก เอามาอีกสองหน่วยอยู่ได้ เนี่ยเนี่ยพ่วงเนี่ยพ่วงเนี่ย เออนั่นก็ได้เอา เนี่ยเนี่ยพ่วงเนี่ยพ่วงเนี่ยสองอันเนี่ยเอาเลย นั่นแม่เฮ้ยโนโนโนนี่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  เห็นบ่เนี่ย สองอันเลยนะเอาเลย อืมเอาถิ่มลงน้ำซะก่อนยายนั่นถิ่มลงน้ำ อืม
มันหล่นกัน
ใช่หน่วยใดบ่บ่นั่นก็คือ เดี๋ยวมาหาเธอเดียวเนี่ยมาหามาหาตัดไปอีก อุ้ยงามให้เบิ่ง เล่งมาหลายมือแล้วเนี่ย มาส่วนยายมามากิน <laughs> หน่วยนี่ยังตำแม่ เนี่ยยายมานี่ นี่มานั่งนี่แม่ นี่เอา โอ้ขั้น โอ้มาทางใดกับบ่คัก
แล้วอันนี้นะ
เออ มา มายายมา แม่ไปนั่งนั่งตรงนู้นหันหน้ามาทางนี้ นั่งนั่นนั่งใต้บกต้นบกม่วงหันหน้ามาทางนี้บัดนี้ นั่งตรงนี้นี่ นี่ อ่ะมายกขึ้นมาบัดนี้เออนั่นแหละ นี่กินน้ำนี่ จักรจั่นเนาะแม่เนาะใช่ไหม เบิ่งทายายกินเด้อทุกคนนี่ บื้อผู้เฒ่า โอ้ <laughs> ตึกเสืออีกตั้งหาก บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังเอาเดี๋ยวสิซักให้ดอกเอา จับให้แน่จับให้แน่นี่ คุยนี่ อืม อืม แซ่บ ยายอยากน้ำเสือเดี๋ยวสิซักให้ยายมา ยกยกขึ้นมา อืม สรุปไผเม่นสิมากันแน่เนี่ย อืม อืมครับ มา ตุ้ยพร้อมกัน หนึ่งหอม อืมมาส้นกันมาเนี่ย เด้อ มาปิ้งปองโชคดีพี่น้องกินสมกันเด้อฝากติดตามคุณยายหน่อยเด้อ บื้อนี่ อืมบายบายแม่ อืม เนี่ยเอามาไก่กันเนี่ยจุ่มอืมเนี่ย อืม อืม เนี่ย อืมบายบาย